ตอนนี้เป็นไง ยังเล่นเหมือนเดิม
วอลเลย์บอลก็ยังไปซ้อมค่ะ แต่ว่าคงไม่ได้ลงเป็นตัวจริงแล้ว เพราะว่าไม่ได้มีเวลาไปซ้อมแบบนานๆแล้วอะค่ะ
เสียดายไหมอ่ะ
เสียดาย แต่ว่าโอเคอะได้ลงไปเล่นสักแมตช์ก็ยังก็ยังดีค่ะ
แต่ใจเราจริงๆอยากจะเล่นแบบจริงจังเลยไหม
ใจมันได้แต่ด้วยอายุอานามสังขารมันไม่ได้แล้วค่ะ
อย่างนี้ต้องซ้อมตอนไหนวันไหนแบ่งเวลายังไงบ้าง
ก็ถ้าว่างก็ไปตลอดอะค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถ่ายละครก็เป็นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าเอ่อพอเราว่างจันทร์อังคารพุธหรืออาทิตย์ไหนที่มันคิวละครไม่เต็มเราก็ไปตลอดอะค่ะ ก็ไปเชียร์เพื่อนบ้างอะไรบ้าง
อย่างนี้จะมีแมตช์ได้ไปลง
เขาก็อยากให้มาค่ะ เขาก็แบบเหมือนเราเป็นตัวโจ๊ก เพราะว่าเออมันพอเราไปมันเหมือนมีแต่เพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสนุกอะค่ะ
อย่างนี้มีแมตช์จะได้ลงแข่งบ้างไหม
ถ้าได้ลงคงยากแล้วอะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าก่อนที่เราจะลงเนี่ยเราก็ต้องดูคู่ต่อสู้แล้วก็เอ่อมาทำการบ้านว่าเป็นยังไง แต่ว่าด้วยเอ่อเราไม่ได้มีเวลาซ้อมปกติเนี่ยอย่างน้อยๆเลยก็คือเจ็ดวัน เพราะว่าพื้นฐานได้แต่ถ้าร่างกายไม่อำนวยมันก็ไม่ได้อะค่ะ
จริงเป็นเพราะเราเองปะคะที่ตัดสินใจบอกว่า fade ตัวออกมาก่อน
อย่างเออแก้มเคยพูดตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าอาชีพหลักยังเป็นถ่ายละครอยู่ ถ้าวันไหนที่เอ่อละครมีมีบทที่มันโอเค แก้มก็จะกลับมาถ่ายละครค่ะ แต่ว่าเอ่อวอลเล่เนี่ยยังเป็นสิ่งที่เราชอบ แล้วก็การชอบไม่ได้แปลว่าเราต้องลงเป็นตัวจริงเสมอไป แก้มก็ไปเล่นบ้างไปเอ่อไปเชียร์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งแล้วอะค่ะ
มีใครไปเชียร์เป็นพิเศษบ้าง
ก็จริงๆมีเพื่อนนะก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันมากกว่าค่ะ ค่ะก็ตอนนั้นต้องเชียร์ตลอดแล้วล่ะค่ะ <laughs> บังคับเชียร์
เอ อ เออแก้มถามถึงเรื่อง status ที่โพสเราเราโพสใน Facebook เรื่องเวทีนางงามนิดนึง
อืม
ที่เหมือนแบบเราเหมือนกดโกรธแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้บัวขาวเป็นกรรมการอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันจริงๆมันเหมือนแบบเป็นช่วงอารมณ์นั้นมากกว่า
อืม
เพราะว่าเราก็เป็นคนไทยอะเนาะเราก็เชียร์คนไทยแล้วอย่างอย่างเอลลี่เนี่ยแก้มก็เห็นว่าน้องพร้อมพร้อมมากเป็นปีที่แบบค่อนข้างสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเอ่อน่าจะอยากอยากจะให้แบบได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม เออ
แล้วพอเราเห็นว่ามันมีตัวเปรียบเทียบ
อืม
ว่าเป็นเอ่อมิสฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แก้มก็ติดตามในเว็บนางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่าเป็นมิสฟิลิปปินส์
อืม
แล้วพอมาเปรียบเทียบกับเอลลี่มันต่างกันตรงไหนหรือว่าหรือว่าเราคิดไปเองว่าเออเป็นเพราะปาเกียวไปเป็นกรรมการหรือเปล่าก็เลยเอ้ยให้เข้ารอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวมากกว่าค่ะ
อ่า อืมอืมอืมณตอนนั้นตอนเราโพสต์ไปเราโจมตีหรือว่าอะไรไงเขาไหม
ไม่โจมตีนะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะค่ะ
อืมแต่เหมือนข้อความมัน feedback มันค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน
หรอไม่ได้ติดตามอะค่ะ
เออ
ซีเรียสบ้างไหมครับบางทีบางคนมาคอมเมนต์ต่อเราว่า
ไม่เอาจริงๆก็คือจะอ่านแค่ในใน Facebook ของตัวเองเพราะว่าแกไม่เคยไปโพสต์หน้า
อืม
wall ใครหรือว่าไปโพสต์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ่อเหมือนกับ
อืม
มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งใครจะมาคอมเมนต์ต่อแก้มก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว แต่คือที่อ่านก็ก็ยอมรับในความคิดเห็นของเขา เพราะว่าเราก็มีความคิดเห็นของเราอะค่ะ
อืมแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าซีเรียสเลย
ไม่ซีอะค่ะ
แต่ว่าคอมเมนต์ดีๆก็มีบ้างไหมคะแกมเขา support เราบ้าง
ก็มีดีตลอดนะ จริง ๆ ก็มีดีตลอดเพราะว่าคนไทยอะค่ะ ก็ต้องเชียร์ไทยแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็เหมือนในในใน เฟซบุ๊ก แก้มเนี่ยจะมีพวกที่เป็นติดตามเกี่ยวกับนางงามอะไรเงี้ยเยอะอะค่ะ
เหมือนหลายคนก็มองว่าเออเราเราเป็นแบบเป็นดาราอะไรเงี้ยแต่เราเหมือนแบบรุนแรงออกสื่อมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหรือเปล่า
เหรอคะหนูว่าสังคมแยกแยะออกว่าอันไหนอันไหนควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างอันไหนควรแบบเอ่อไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างแก้มอาจจะทำอะไรโดยแบบใช้อารมณ์หรืออะไรแต่ว่าน่าจะแยกแยะกันออกว่าอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและตัวอย่างดีๆก็มีเยอะแยะก็คือความคิดใครความคิดมันน่ะค่ะเพราะว่าแก้มไม่ได้คิดว่าแก้มทำใครเดือดร้อนน่ะค่ะตัวแก้มเองแก้มทำไปแก้มก็ไม่ได้เดือดร้อนด้วยแก้มก็ทำค่ะ
เออ อย่างตอนนี้เราได้มีได้คุยกับน้องไอวี่บ้างไหมคะ
โอ๊ยน้องเก่งกว่าแก้มเยอะสมกลับไปดูสมัยเรานี่งูกับงูงูปลาปลาไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยก็
อืมอืมอืม
ที่บอกอะค่ะน้องพร้อมมากแล้วก็เชียร์ค่ะ
อืม
อืม
ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันหลังจาก
ไม่มีโอกาสได้เจอเลย
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแก้มหวานไหมคะปีนี้
วาเลนไทน์คือวันอะไรอะ
เอ้ยทำไมล่ะ
เอ่อจริงๆแล้วเราเราคุยกันมานานด้วยความที่คุยกันมานานมันก็เลยเอ่อสวีททุกวันไม่ได้แปลว่าจะต้องมาสวีทแค่วันวาเลนไทน์อะค่ะ
อืม อ่าเออแล้วในวันนั้นจริงๆเขามีอะไรพิเศษเหนือกว่าทุกวันไหมที่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีก็จริงๆก็บอกรักคุณทุกวันนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอ๋อวันนี้วันวาเลนไทน์แก้มมีวันพิเศษของแก้มไม่ใช่วันวาเลนไทน์มันเป็นเอ่อวันพิเศษของคนอื่นๆแต่ว่าของแก้มเนี่ยมันมีวันพิเศษเฉพาะของแก้มค่ะ
อืม อืม
อืมมีวันครบรอบหรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนั้นค่ะ
อืมเรียกว่าคู่เรานี่ก็หวานเหมือนกันเนาะ
ตอน
ด้วยเวลาไม่ค่อยตรงกัน
อืม
การที่เราได้เจอกันหรือการที่เราได้คุยกันทางโทรศัพท์ FaceTime อะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้แล้วก็การบอกรักหรือการที่ทะเลาะกันไม่ข้ามวันต้องง้อกันก่อนเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราตกลงกันแล้วก็มันเป็นแก้มว่ามันเป็นข้อดีที่แก้มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะทั้งหวานกี่ปีแล้วคะกี่ปี
รู้จักกันมาสิบสี่ปีน่าจริงจังจริงจังก็ช่วงช่วงเนี้ยค่ะค่อนข้างจริงจัง
อืม จะมีข่าวดีเร็วๆนี้บ้างไหมอ่ะ
ก็เตรียมเตรียมไว้ค่ะแต่ก็ยังยังไม่มีฟ้าแลบแน่นอนเพราะว่าเตรียมไว้นานมากไม่มีฟ้าแลบแน่นอนนะคะ
เออวางไว้ไหมสักว่ากี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ยังทำงานอยู่ยังยังสนุกยังยังกลัวการเปลี่ยนแปลงอยู่ก็เตรียมไว้ว่าประมาณอีก